สวัสดีครับผมนูมานะรถบ้านสามแยกกระจับบ้านโป่งราชบุรีบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองสภาพดีนะครับผมวันนี้ผมมีรถสภาพดีคันนี้มานำเสนอครับผมเป็นรถ MU7 นะครับผม ISUZU-MU7 นะครับผมเป็น คันนี้เป็นรถ7ที่นั่งเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับผมเป็นเครื่อง 3,000 นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวผมพาดูตัวรถเลยนะครับผม เกียร์ออโต้ขับง่ายๆนะผมขับได้ทุกคนนะครับผม ล้อแม็กลายเดิมๆมาแบบนี้เลยนะผม ล้อแม็กเป็นของ Isuzu นะครับผมมีขอบแดงนะครับผมขอบแดงนะครับผม ไฟตัดหมอกครับผมไฟตัดหมอกข้างใต้นะครับผมไฟโคมหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม โคมโปรเจคเตอร์นะครับผมเลขทะเบียนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่เป็นราชบุรีนะครับผม ไฟเลี้ยวเขาจะมี ตรงไฟเลี้ยวก็จะมีตรงนี้ด้วยครับผมตรงหูกระจกนะครับผม เขาจะเขียนว่า 3.0 นะครับผม VGS Turbo นะครับผมตัวนี้จะได้เป็นเครื่อง 3,000 VGS Turbo นะครับ โอเคดูรอบๆครับผม รถครอบครัว 7 ที่นั่ง Isuzu MU7 นะครับผมตัวนี้เป็นตัว Primo นะครับผม มีกล้องมองหลังด้วยนะครับผมมีกล้องมองหลังด้วยนะครับผม กุญแจมา2ชุดแบบนี้เลยครับผมดอกหลักกับดอกสำรองนะครับผม เดี๋ยวลองสตาร์ทดูเลยนะผม รุ่นนี้ก็คือแนะนำให้เรือนไมล์ตีกลับเสร็จปุ๊บแล้วค่อยสตาร์ทนะผม ประมาณนี้นะครับผม ออปชั่นเขานะผมถุงลมคู่หน้านะผม ฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะผม SRS Airbag นะครับผม เรือนไมล์นะครับผม 190,000 โลนะผม 194,292 กิโลเลขไมล์ 190,000 เนี่ยในรถปี 2009 ก็ถือว่าใช้งานมาปกตินะครับ โอเคเกียร์ออโต้จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม เกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D นะครับผมประมาณนี้เลยเกียร์ออโต้เขาจะประมาณนี้ขับเคลื่อน2ล้อนะครับผม วิทยุจะมาแบบนี้เลยนะผม วิทยุเขาเปลี่ยนเป็นของ Pioneer มาให้นะผมวิทยุ Pioneer จะมีกล้องมองหลังนะครับเมื่อกี้ที่เราเห็นกันแต่ผมจะลองเข้าเกียร์ R นะผมเพื่อที่จะลองมองนะครับผมว่ากล้องใช้งานได้ไหม นะครับโอเคมองเห็นไหมเอ่ยอ่ะไว้มองมุมต่ำนะครับก็ประมาณนี้จะได้ขับขี่ปลอดภัยขึ้นนะครับผม ตัวนี้เป็นเก๊ะนะครับผมอ่ะ โอเคอ่ะเข้าเกียร์ P ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับ เบาะหนังนะครับผม เบาะหนังสีครีมนะครับผมเบาะหนังสีครีมนะครับผมเขาจะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรกล้องหน้ารถมาด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นกล้องหน้ารถนะครับผมเป็นกระจกตัดแสงด้วยนะครับผม ก็เจ้าของเดิมใช้มาแบบนี้นะครับผมมาแบบนี้ก็ไปแบบนี้เลยนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นตัวเปิดไฟนะครับผม เปิดไฟนะครับใส่แว่นตานะครับผมแว่นตาของพี่เขายังอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเอาไปคืนเขา นะครับเจ้าของเดิมเป็นพี่พยาบาลนะครับผม โอเคครับผมกระจกไฟฟ้านะผม4บานบานคนขับปรับออโต้นะครับผมตัวนี้ล็อกกระจกไฟฟ้าตัวนี้ปรับกระจกหุบอันนี้ปรับกระจกหูช้างซ้ายขวานะครับผม โอเคเลยนะครับ เปิดฝากระโปรงดึงตรงนี้นะครับผม มาดูเบาะด้านหลังกันบ้างครับ โอเค เลี่ยมๆครับผม เห็นไหมครับ ตัวนี้จะมีที่เท้าแขนตรงกลางนะประมาณนี้เลยนะครับผมไว้เท้าแขนนะครับ ตัวนี้จะมีแอร์นะครับแอร์เขาปรับตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับ ปรับตรงนี้และแอร์ก็จะออกมาจากตรงนี้นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสาธิตวิธีการขึ้นไปนั่งตัวเบาะด้านหลังให้ดูนะครับผมเวลาพับนะครับรุ่นนี้ก็คือดึงตรงนี้นะครับผมมองเห็นไหมครับอ่ะ พับปุ๊บแล้วก็สไลด์ไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับผมความสูงผมเนี่ย180 เซนติเมตรนะครับผม เวลานั่งนะครับผมเห็นไหมครับค่อนข้างกว้างนะครับผม ค่อนข้างกว้างศีรษะก็เหลือเยอะเลยนะครับผมถ้าเปรียบเทียบกับ Fortuner นะครับผมตัวนี้จะค่อนข้างใหญ่กว่า Fortuner นะครับสำหรับเบาะด้านแถวที่3นะครับผมนั่งสบายกว่า Fortuner มากถ้า Fortuner เนี่ยคือติดมากเหลือนิดเดียวนะครับผมอันนี้ยังเหลือเป็นคืบอะครับ เหลือมากกว่า Fortuner นะครับผม ช่วงเข่าช่วงอะไรเงี้ยก็คือช่วงข้างหลังจะก็ค่อนข้างกว้างกว่านะถ้าเราเปรียบเทียบกับ Toyota Fortuner นะครับผม โอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวด้านหลังกันบ้างครับผม มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ โอเคครับผมดูตะเข็บหัวน็อตนะครับผมเห็นไหมครับผมหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับผมซีลเดิมๆเลยนะครับผมเห็นไหม นะครับรับประกันรถไม่เคยโดนชนนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเห็นไหมหัวน็อตเดิมๆนะครับผมไม่มีแกะไม่มีไขซีลเดิมๆเลยนะครับผม โอเค ตัวนี้อุปกรณ์เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับผมดูอุปกรณ์นิดนึงครับแม่แรงบล็อกล้อของเขาจะอยู่ซอกนี้นะครับผมโอเคอุปกรณ์มีครบนะครับตัวนี้ไว้เสียบอุปกรณ์นะครับผมไว้ชาร์จมือถืออะไรก็ได้นะครับผมเสียบอุปกรณ์12 โวลต์นะครับผมไปเดี๋ยวไปดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับผม ISUZU-MU7 Primo นะครับผม เครื่อง 3,000 นะครับ VGS Turbo ได้อัตราการเร่งที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ อ่ะโอเคครับ มาดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับผม เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นตัว VGS Turbo นะครับผม อัตราการเร่งก็จะค่อนข้างดีนะครับผม เครื่องปกตินะครับ เครื่องดีนะครับ แผ่นเพจเวลาดูเนี่ยก็คือตรงนี้เขาจะมีหมุดดำๆเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือของเดิมเขานะครับผม ไม่มีการชนมานะครับผม ซอกเซิร์กเดิมหมดเลยนะครับผม ซอกเดิมตะเข็บเดิมตรงนี้เป็นชุด ABS ของเขานะครับผม แบตเตอรี่นะครับผม เดี๋ยวดูแบตเตอรี่นิดนึงครับ ปีอะไร แบตเตอรี่เปลี่ยนมา ไม่บอกปีหรือบอกเนี่ย4วันที่ 4 เดือน 3 ปี 62 นะครับผม 62 63 64 ใช้มา 2 ปีแล้วนะครับ แบตเตอรี่ก็อีกสัก 2 ปีนะครับ ค่อยเปลี่ยนใหม่นะครับผม รถติดเดิมนะครับผม เห็นไหมซอกเดิมหมดเลยนะครับผม ฝากระโปรงเนี่ย เวลาดูฝากระโปรงเขาจะดูตรงนี้นะครับผม มีสติกเกอร์นะครับผม แล้วก็มีเม็ดอาร์คอยู่ตรงนี้นะครับผม ครบเลย เห็นไหมครับ มองซูมไปใกล้นิดนึง ซูมไปใกล้เลย อ่ะ ตรงนี้มันจะมีเม็ดเห็นไหมครับ สังเกตดูมันจะมีรูนะครับผม ก็คือ กลมดิกนะครับ ปกติเลยนะครับ โอเค ก็สรุปนะครับ คันนี้เป็นรถ ISUZU-MU7 นะครับผม ตัว Primo เครื่อง 3,000 VGS Turbo นะครับผม รถปี 2009 นะครับผม สำหรับราคาของคันนี้นะครับผมสำหรับราคาของคันนี้อยู่ที่ 370,000 บาทนะครับผม ราคาของรถคันนี้นะครับผม เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้นะครับผม รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับผม รถพร้อมใช้งาน Isuzu เครื่องทนนะครับผม อะไรก็ถูกดูแลง่ายนะครับผม รถบ้านพร้อมใช้นะครับผม 370,000 บาท ไฟแนนซ์เข้าได้เต็มเข้าได้เกินนะครับ ลูกค้าที่ต้องการเข้าไฟแนนซ์ปรึกษากันได้นะครับผม ถ้าต้องการเพิ่มยอดดาวน์มา ดาว 50,000 ผ่อนเท่าไหร่ ดาว 70,000 ผ่อนเท่าไหร่ ดาว 20,000 ผ่อนเท่าไหร่ คุยกันได้นะครับผม ถ้าซื้อเงินสดก็ชำระยอด 370,000 บาทจบเลยนะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นรถที่ดีของเราอีกคันหนึ่งครับผม